ลุ้นไม่ไหวกระแสสัจจะในชุมโจรเปิดตัวเสือเข้มคาดพาเรตติ้งพุ่ง เรียกได้ว่ากระแสยังคงแรงต่อเนื่องสำหรับละครเรื่องสัจจะในชุมโจรที่ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงไม่น้อย หลังจากพระเอกหนุ่มหน้าเข้มอ๋อม อรรคพันธ์ นะมาตร์ไม่สบายจนต้องแอดมิดโรงพยาบาลอย่างกระทันหันไม่สามารถไปร่วมงานบวงสรวงละครสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้า3ทางช่องหลากสีได้โดยทางหนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์ได้ออกมาเคลื่อนไหว IG แล้วว่าขอพักร่างกายสักพักและจะกลับมาลุยงานอย่างเต็มที่ครับขอโทษช่องหลากสีที่ไม่สามารถไปร่วมงานบวงสรวงละครสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้า3ขอโทษค่ายกัตนาและขอโทษแฟนคลับทุกคนซึ่งทางเพจช่องหลากสีได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าเบื้องต้นหนุ่มอ๋อมขอพักงานแสดงชั่วคราวทำให้ละครที่ติดถ่ายไปออนแอร์ไปอย่างสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้า3จึงทำให้ต้องเปลี่ยนตัวพระเอกกระทันหันเป็นหนุ่มบิ๊กเอ็มกิตริศบุตรพรหมที่จะมาประกบกับนางเอกสาวแพรชมาวีสุวรรณภานุโชคในตอนที่เหลือและที่กำลังเป็นกระแสน่าจับตาเพราะสัปดาห์นี้สัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้า3นั้นได้มีการต้อนรับเสือคนใหม่หลังจากที่หนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์ส่งไม้ต่อให้กับพระเอกหนุ่มบิ๊กเอ็มกิตริศในบทเสือเดชจอมโจรแห่งดงพญาเย็นถูกจับแปลงโฉมเพิ่มวิกผมยาวเพิ่มรอยสักแต่งตาเข้มซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าชอบถูกใจกับสไตล์นี้บิ๊กเอ็มฟิตร่างกายมาพร้อมกับฉากบูแอคชั่นเรียกว่าฉากใหญ่ขนาดนี้แถมเป็นฉากที่จะเชื่อมเรื่องราวต่างๆของเสือเดชซึ่งบิ๊กเอ็มหรือเสือเข้มนั้นจะมาเป็นเสือเดชได้อย่างไรแฟนๆต้องห้ามพลาดฉากนี้งานนี้ก็มีกระแสที่แฟนๆเข้ามาแห่แสดงความคิดเห็นมากมายอาทิงงมากเดี่ยวเสือเดชเดี่ยวเสือเข้มเดี่ยวเสือยูโรสัปดาห์นี้เราจะได้พบกับเสือคนใหม่แล้วแค่เห็นภาพเสือเข้มก็ได้ประทะกับเสือหานซะแล้วสู้ๆค่ะรอติดตามนะคะไม่เคยเห็นบทปล่อยพลังมาก่อนไม่พลาดค่ะอยากดูแล้วค่ะบทจะเป็นยังไงเบื้องหลังเสือเดชเคยเป็นโจรมาก่อนชื่อเสือเข้มจานด่วนมากเสือเข้มมาง่ายติดตามกันต่อไปน่าจะเป็นฝาแฝดที่หายไปแล้วมาเจอกันเหมือนเสือผากับแฝดหนังไทยมักประมาณนี้ถ่ายตั้งแต่วันที่13พี่เสือเดชสู้ๆตื่นเต้นจังเป็นต้นทางนี้หากฟังเสียงกระแสของแฟนละครคาดว่าพาเรตติ้งเสือสั่งฟ้า3พุ่งทะลุอย่างแน่นอน